มาครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันจันทร์ที่13พฤษภาคมนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้ มวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนามกีฬาทูปะเตมีดอนเมืองครับต้องบอกว่าของแท้เลยไม่ตกไม่ตกนะครับพอตกก็ล่อเส้นหนักเลยครับรอมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่หยุดสักทีครับทั้งลมทั้งฝนแล้วของแท้มาแล้วของแท้มาแล้วนะครับรอมานานที่ผ่านมาทุกคนบอกว่าร้อนร้อนร้อนโอ้โหเนี่ยได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงหลังคาสังกะสีด้วยตอนนี้ผมอยู่ที่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับ มวยรักมวยชอบที่นำมาฝากทุกคนทุกท่านวันนี้ตัวแรกเลยตัวแรกเลยครับเคนแจ็คสันมวยไทยซึ่งจะต่อยกับทางด้านของลาวสตาร์เกียรติธงยศวันนี้มา3คนด้วยกันเกียรติธงยศวันนี้มา3คนด้วยกันนะครับ ตัวแรกเลยไปที่ทางด้านของเคนแจ็คสันมวยไทย นะครับเจอกับทางด้านของลาวสตาร์เหตุผลเพราะว่าเคนเขาเกมกระดูกดีฝีมือครบเครื่องนะครับเคนเขาเกมกระดูกดีฝีมือครบเครื่องมวยขวานะครับมวยขวาเดินได้ถอยเป็น ทรงมวยดีกว่าทางมวยดีกว่าสมองมวยดีกว่า นี่คือเหตุผลที่ออกไปที่ทางด้านของเคนชอบที่เคนวันนี้นะครับเคนมันจะได้ทรงมวยจะได้ทางมวยจะได้เหลี่ยมตัวนะครับจะได้สมองมวย ตั้งแต่มาอยู่ที่แจ็คสันมวยไทยนะครับของพี่แจ็คนะครับลูกชายของท่านนายกสมชาติเจริญวัชรวิทย์เนี่ยต้องบอกว่าเคนดีวันดีคืนดีวันดีคืนนะครับวันนี้ทรงมวยทางมวยสมองมวยเหลี่ยมตัวดีกว่าแต่ว่าถ้าช็อตถ้ายุบถ้าย่นก็แพ้ได้แต่ผมไปที่ทางด้านของเคนตัวแรก ตัวที่สองนะครับของวันนี้ก็คือเพชรบุญชู เพชรบุญชูก็คือก้องชัยวัฒน์ ตัวที่สองนะครับชอบเพชรบุญชูเพชรบุญชูหรือว่าก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ เพิ่งจะมาอยู่กับสบุญวิริศเพิ่งจะมาอยู่กับนาดอนสุราชได้เปรียบรูปร่างช่วงชกแต่ว่าต้นต้นอึดอัดหน่อยนะครับต้นต้นอึดอัดหน่อยเพราะว่าทางด้านของเพชรจักรจันทร์เนี่ยเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายออกได้หนักออกได้แรงนะครับเหลี่ยมตัวดีลีลาเชิงชกฉลาดเพชรบุญชูต้องเดินติดถึงตัวเข้าไปอย่างเดียวลุ้นที่วงในแล้วลุ้นปลายๆด้วยเพชรบุญชูลุ้นที่วงในลุ้นปลายๆด้วยนะเลทเปิดเพชรบุญชูต่อ 5-3 เนี่ย มันแพงไปเดี๋ยวรอใจเย็นๆแต่ถามว่าชอบใครชอบเพชรบุญชูแต่รอปลายๆรอท้ายๆเพราะลุ้นที่วงในตีนอกไม่ได้เปรียบนะครับวงนอก จังหวะออกแข้งเนี่ยไม่ได้เปรียบผมบอกให้ว่าไม่ได้เปรียบแต่ว่าชอบเพชรบุญชูตรงที่ลุ้นที่วงในปลายๆแต่ว่าต้องติดถึงตัวนะถ้าเกาะไม่ได้ตีไม่ได้นี่ยุ่งเลยยุ่งเลยนะครับชอบไปที่ทางด้านของเพชรบุญชูนะครับวันนี้ ฝีมือกับเข่าคู่นี้ฝีมือกับเข่านะครับทางด้านของเพชรจักรจันทร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าแข้งซ้ายดีเพียงแต่ว่าอาจจะ เขาเรียกอะไรไม่หนักไม่แรงเท่าไหร่แต่ทรงมันได้เพชรจักรจันทร์นะครับทรงมันได้นะครับเพชรจักรจันทร์แต่ว่าวงในจะต้านไหวไหมวงในจะต้านไหวไว้นะครับวันนี้ไปที่ทางด้านของเพชรบุญชูนะครับไปที่ทางด้านของเพชรบุญชูแล้วอีกตัวที่ชอบมากๆสุกี้หมาล่าชาบูปลาทูหมูกระทะ สุกี้หมาล่าชาบูปลาทูหมูกระทะก็คือเพชรเมืองไทย นี่ราชาน็อกเอาท์เลยที่ผ่านมานับน็อกมาตลอด นับน็อกมาตลอดนะครับไม่นับก็น็อกไม่น็อกก็นับอะ แต่ว่าเพชรเมืองไทยเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือหนักธรรมชาติเด็กคนนี้หนักธรรมชาตินะแล้วไม่เคยครบยก ที่ผ่านมาไม่เคยครบยกถ้าไม่โดนเขาน็อกก็ชนะน็อกแต่ส่วนใหญ่จะชนะน็อกมากกว่าวันนี้ก็เหมือนกันวันนี้เพชรเมืองไทยลุ้นนับน็อกอีกครั้งหนึ่งแล้ว กดสายตามได้ด้วยนะครับกดสายตามได้ด้วยนะครับนี่คือมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากทุกคนทุกท่านวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะแยกย่อยให้ติดตามในช่วงไลฟ์สดนะเดี๋ยวรอให้ฝนมันซาหน่อยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ